อาการวันแรกที่รับแจ้งก็คือวาฬ ไม่สามารถว่ายน้ำเองได้ แล้วก็คนที่เจอก็เป็นลูกเรือชาวประมงอะค่ะ ที่เข้ามาเข้ามาบอกว่าวาฬเข้ามาเกยตื้นในคลองงาทับ ซึ่งน้ำมันค่อนข้างตื้น ซึ่งมัน โดยปกติแล้วสัตว์ประเภทนี้เขาจะไม่เข้าใกล้คนหรือว่าน้ำน้ำตื้นนะคะ อาการนะคะตอนตอนแรกคืออาการน้องไม่ค่อยสู้ดีคือเขาไม่ว่ายน้ำเอง เขาไม่ตอบสนอง พาว่ายน้ำเขาก็เหมือน ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนเราพาขอนไม้ว่ายน้ำ คือปกติแล้วเขาจะต้องสัตว์ที่ที่ที่ มีภาวะแข็งแรงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องมีการตอบสนอง มีเขาเรียกว่าการ excite อะค่ะ ตอบสนองว่าเขาตื่นกลัวเขาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือนอนนอนนิ่ง อาการนิ่งคือเป็นอาการที่ไม่ค่อยโอเคสำสำสำหรับหมอนะคะ แล้วก็ปิดตาตลอดเวลา แล้วก็ไม่กินอาหารเลย พยายามป้อนแล้วก็ไม่กิน
ตอนนี้ช่วงหางมันเริ่มหายเหมือนกันนะคะ มันมันเป็นขุยขาวๆ ที่ติ
ครับ
ฝากถ่ายรูปนี้ให้หน่อย
ถ้าพูดง่ายๆว่าคือก่อนเขาจะเสียชีวิตนะคะ อาการเริ่มแรกคือเขาจะมีอาการ เขาเรียกว่าอะไร ยกตัวเป็นรูปตัวซีอะค่ะ อันนั้นคืออาการที่ที่บ่งบอกว่าเขาอาจจะอาจจะเสียชีวิตแน่นอนเงี้ย แล้วก็ก่อนหน้าที่เขาจะยกตัวค่ะ ก็มีการ ตั้งแต่ช่วงเช้าเขามีการสำรอกถุงพลาสติกออกมาก่อน ช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆค่ะ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ย ก็เริ่ม มีถุงพลาสติกออกมาอีกใช่ค่ะ
ออกมาจริงๆให้เห็นจริง
ใช่ค่ะ เขาก็เริ่มดิ้น เริ่มดิ้นแล้วก็เริ่มมีถุงพลาสติกค่อยๆออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะแน่นอนแล้วล่ะ มันอาจจะมันอาจจะมีขยะอยู่ข้างในตัวเขาน่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเกยเข้ามานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอน้องเสียชีวิตก็พามาที่นี่ ช่วงจังหวะที่ผ่าไอ้รอบนอกอะค่ะ มันก็ยังมันก็ยังแบบ อืมยังโอเคอยู่ แต่ช่วงจังหวะที่เราเปิดทางเดินอาหาร ตอนนั้นอะคือ เราเห็นแล้วว่า ลักษณะทางเดินอาหารอะมัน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 ไม่ใช่ทางเดินอาหารปกติแน่นอน เพราะว่าการที่สัตว์ผอมแล้วไม่ได้กินอาหารเข้าไปเลยเนี่ย ทางไอ้กระเพาะอาหารเขาจะเต็มขนาดนั้นอะมันมีอยู่อย่างเดียว ตั้งแต่หลอดอาหาร หลอดอาหารจนถึงกระเพาะอะค่ะ ไม่มีส่วนไหนที่ไม่มี
ๆขยะ
ขยะเลย
คนช่วย สองคนนะคะที่เหลือกระจายกันเอง
โอเค ได้ได้
เรา เออถ้าเสร็จแล้วมันจะมีเขียน label อ่ะ เอาเขียน label ไว้ด้วยว่าแบบที่เขาเก็บคืออะไรยังไง เอาเอาเก็บตัวอย่างไอพี่พวก skin ไว้ก่อนเลยจ้ะ
น้ำมันน้ำมันไปก่อนน้ำมัน
ให้แก
น้ำมันกันนะ
อาจจะเก็บแค่ถุงถุงแล้ว
คืนนั้นนอนไม่หลับค่ะ ก็นั่งคุยกันกับพี่หมอแล้วก็แบบ เหมือนกับพูดกันว่าเคยเจอเราเคยเจอปริมาณขยะที่อยู่ในสัตว์ทะเลของเราเนี่ย ขนาดนี้บ้างไหมพี่อะไรเงี้ยค่ะ พี่หมอร้องนั่งร้องไห้ค่ะแล้วบอกว่าไม่อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตฉันที่ฉันเจอว่ามันมันเยอะขนาดนี้มันแปดกิโลเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะฝากอะไรบ้าง
เรื่องนี้อะคือ อยากจะบอกว่าปัญหาปัญหาขยะค่ะมันไม่ได้มีแค่ปัญหา ขยะทะเลเท่านั้นมันหมายรวมถึงสัตว์บกด้วย หรือสัตว์ทุกชนิดที่อยู่บนโลกนี้เราอย่าลืมว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวบนโลกใบนี้ถุงพลาสติกคือเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยสะดวกหนึ่งในชีวิตเราแต่เรา อาจจะลืมไปว่าสิ่งมีชีวิตเพื่อนร่วมโลกอื่นๆที่เราเขาอยู่ในโลกเราอ่ะเขาไม่ต้องใช้สิ่งนี้นะถ้าเกิดเราเริ่มจากตัวเราเองแล้วเราค่อยๆลดมันได้อะเวลาเราเข้า ร้านสะดวกซื้อหรือว่าพวกร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเหมือนกับช่วยรณรงค์อีกอีกอีกแง่นึงว่าอ่ะถ้าคุณเอาแก้วมาเองเราลดเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือน่าจะเริ่มที่ที่ตัวเราก่อน